ปรับเปลี่ยนอารมณ์นะครับมากันที่ช่วงมุมข่าวเยาวชนนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับไปดูน้องๆฝึกทักษะการเล่นฟุตบอลนะครับกับศูนย์การฝึกฟุตบอลเยาวชนตะพัดนะครับเพื่อเป็นการปูทางการเป็นนักกีฬาฟุตบอลในระดับอาชีพจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงมุมข่าวเยาวชนครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นผมเดาะฟุตบอลอยู่นี้แน่นอนครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาที่สนามฟุตบอลครับคุณผู้ชมครับซึ่งสนามฟุตบอลแห่งนี้เขาเรียกชื่อว่าตะพัดอะคาเดมี่ซึ่งเป็นอะคาเดมี่ที่สอนน้องๆนักฟุตบอลที่ไม่มีพื้นฐานของการเล่นฟุตบอลมาก่อนและที่สำคัญที่นี่นะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายกับน้องๆเลยครับคุณผู้ชมครับความน่าสนใจจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
เมื่อลูกก้าวสู่ช่วงวัยอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปี คุณพ่อคุณแม่จะได้เห็นพัฒนาการที่สำคัญในทุกๆด้านของร่างกาย พวกเขาจะมีการขยายสัดส่วนที่รวดเร็ว ทั้งความสูง น้ำหนักตัว ความแข็งแรงของกระดูกและกล้ามเนื้อ เด็กๆวัยนี้ควรได้รับกิจกรรมที่หลากหลาย อย่างการออกกำลังกายและรวมกลุ่มกับเพื่อนวัยเดียวกัน เพื่อให้พวกเขาเรียนรู้ เข้าสังคม ตัดสินใจเรื่องต่างๆด้วยตัวเองได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ยังมีผู้ที่ให้ความสำคัญกับปัญหาเด็กติดโทรศัพท์มือถือ ซึ่งมีผลพวงมาจากการเสพติดการเล่นเกมออนไลน์ หรือการเสพติดจากสื่อสังคมออนไลน์ประเภทต่างๆ ที่นับวันยิ่งทวีความรุนแรง ทำให้เยาวชนไทยถูกมอมเมาจากสื่อสังคมออนไลน์ ส่งผลให้เกิดพฤติกรรมและแนวคิดที่ผิดแผกแตกต่างจากจารีตของสังคมไทย โดยได้ให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ หรือการออกกำลังกายสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้กีฬาฟุตบอลเป็นสื่อกลาง นำพาให้เด็กและเยาวชน หันมาออกกำลังกาย จนสามารถพัฒนาตนเองสู่นักกีฬาฟุตบอลในระดับอาชีพต่อไปในอนาคต
จุดเริ่มต้นคือผมมีสโมสร ฟุตบอลอาชีพ ชื่อเวียงสะสุราษฎร์ซิตี้ ซึ่งใช้สนามบ้านซ่องเป็นสนามเหย้า พอเมื่อมีสโมสรอาชีพนี้เราต้องคิดว่าเราจะพัฒนาเด็กของเราเนี่ยขึ้นมาเล่นนี้ได้ยังไงก็ต้องเริ่มจาก Academy Academy ก็คิดว่าจะทำยังไงให้เด็กมาเล่นตรงนี้ให้มีความสุขก่อนแนวคิดของผมคือ การสร้าง Academy ของผมเนี่ย ต้องไม่มีค่าใช้จ่าย เมื่อไม่มีค่าใช้จ่ายคุณจะทำไงคุณก็ต้องเอาโค้ชที่อยู่ในทีสามโค้ชของผมเนี่ยมามาสอนเด็ก โดยเรารับภาระนั้นแต่เด็กทุกคนมาที่นี่ ผมไม่เน้นเรื่องการแข่งขัน เพราะเด็กตั้งแต่หกขวบถึงสิบสองปี เขาไม่ใช่มุ่งหวังเรื่องนั้นก่อน เขาให้มาสนามแล้วเขามีความสุข ผมบีเริ่มตั้งแต่ ตั้งแต่อายุหกขวบขึ้นไปมาเรียนเรียนฟรีนะครับคือเรียนฟรีแต่ว่าไม่มีค่าจ่ายแรงสิ้นเสื้อผ้าผมก็แจกชุดแข่งผมก็ให้ มีหนำซ้ำว่าพอมีรายการแข่ง ผมก็จัดให้แข่งที่ผม โดยที่คนที่มาเยือนไม่มีค่าจ่ายอะไร อยากให้มาร่วมกับผมแค่นั้นเอง ได้พัฒนาให้เด็กได้เด็กเขาก็อยากแข่งเราก็จัดให้เขาตรงนั้น
ซึ่งศูนย์ฝึกฟุตบอลเยาวชนตะพัดได้เปิดโอกาสให้นักกีฬาในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี จากทั่วจังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้สามารถเข้ามาทดสอบฝีเท้า แสดงทักษะความสามารถอย่างเต็มที่ โดยมีวิทยากรผู้ฝึกสอนของศูนย์ฝึก ในระดับผู้ฝึกสอนที่ผ่านการอบรมของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นผู้คัดเลือกเข้าสู่โครงการ ตั้งแต่รุ่นอายุ แปดถึงสิบสอง ปีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อปูทางสู่เส้นทางนักกีฬาให้สอดคล้องกับฟุตบอลอาชีพ ที่กำหนดให้ต้องมีศูนย์ฝึกและพัฒนานักฟุตบอลในระดับยุวชนและเยาวชน เพื่อรองรับส่งต่อในระดับอาชีพต่อไป ซึ่งเป็นช่วงอายุที่เหมาะสมต่อการปั้นเข้าสู่นักกีฬาอาชีพ รวมถึงการเฟ้นหานักกีฬาฝีเท้าดีจากการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนรายการต่างๆ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำให้ได้นักกีฬาสายเลือดใหม่ๆ ป้อนเข้าสู่วงการฟุตบอลไทย ซึ่งโครงการนี้ทางศูนย์ฝึกไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด
น้องนโมถึงมาฝึกซ้อมฟุตบอลชอบฟุตบอลเพราะอะไรครับ
เพราะที่นี่เรียนฟรีและมีเพื่อนเยอะครับ
อืมทำไมถึงชอบเล่น กีฬามีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมถึงเลือกฟุตบอลครับ
เพราะว่า ชอบเล่นมีนักฟุตบอลเป็นไอดอล
ครับไอดอลนี่คือใครครับเนี่ย
คริสเตียโน โรนัลโดครับ
ทำไมถึงชอบคริสเตียโนโรนัลโด
ยิงบอลแรงครับ
ยิงบอลแรงเลี้ยงบอลเก่งไหม
เก่งครับ
อ่าอยากโตขึ้นอยากเป็นแบบเขาไหม
อยากครับ
ตอนนี้มาฝึกซ้อมตัวนี้ตั้งใจฝึกซ้อมหรือเปล่าน้องนโมตั้งใจฝึกซ้อมไหมครับ
ตั้งใจครับ
โตขึ้นน้องนโมตั้งความหวังไว้อยากเป็นอะไรครับ
นักฟุตบอลทีมชาติครับ
โอ้ทำไมน้องนโมอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติครับ
อยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจครับ
โชกุนถึงอยากเป็นนักฟุตบอลครับ
เพราะว่าเป็นความฝันที่ชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาเล่น เพราะสโมสรอื่นๆ ก็ต้องเสียตังค์แต่สโมสรของลุงบ่าวสุภาชัยฤทธิสมาน ให้ทุกอย่างฟรี ให้โอกาสให้แก่เด็กๆทุกคนได้ลงเล่นในสนามได้ทำหน้าที่ของตัวเอง เหตุผลที่อยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ เพราะอยากทำให้พ่อแม่ที่ตั้งใจหาเงินเลี้ยงดูเรา พาเรามาจากบ้านตั้งไกล มาส่งที่สนาม ซื้อรองเท้าสตั๊ดให้เรา อยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจครับ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีที่ไหนหรือเพื่อนๆอยากที่จะมาออกกำลังกายเพื่อความสนุก เพื่อความฝันอันยิ่งใหญ่ของเราตะพัดอะคาเดมี่พร้อมต้อนรับเพื่อนๆทุกคนครับ ขอบคุณครับ
นอกจากนั้นแล้ว ศูนย์ฝึกเยาวชนฟุตบอลตะพัดยังได้ส่งนักกีฬาในโครงการในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี เข้าแคมป์ฝึกซ้อมอยู่ที่ศูนย์เพื่อร่วมเก็บตัวใช้เวลาว่างช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาให้เกิดประโยชน์ และจะได้ร่วมทดสอบฝีเท้ากับสโมสรเยาวชน บี จี ปทุมยูไนเต็ด ซึ่งโครงการนี้สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆในศูนย์ฝึกตะพัดในการมีเป้าหมายเป็นนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จ รวมถึงการต่อยอดนักกีฬาฟุตบอลอาชีพอีกด้วย
Academy ของเราเนี่ยก็ ทำการเปิดมาประมาณ สอง ปีนะครับ ก็เริ่มต้นจากการที่ ให้เด็กเข้ามาเรียนฟรีนะครับ โดยวัตถุประสงค์ตอนแรกเริ่มเริ่มแรกเลย เราต้องการสร้างเป็น grassroots ที่ที่ให้เด็กใครก็ได้ครับ เข้าเข้ามาฝึกซ้อมฟุตบอลนะครับ แล้วหลังจากที่ผ่านไปสักระยะหนึ่ง ตอนนี้มันเข้าสู่การที่เป็นเฟสสองนะครับ ก็คือการเริ่มที่จากเด็กทั่วไปที่มาเรียน แล้วก็เริ่มมีเด็กที่เริ่มพัฒนาเก่งขึ้นนะครับ เราก็จะแยกกลุ่มออกมา ก็จะตอนนี้ก็จะมีสองกลุ่มที่เป็นกลุ่มทั่วไปกับกลุ่มพิเศษนะตอนนี้นะครับ ก็ที่ที่ซ้อมกันอยู่ณตอนนี้ครับตะพัด Academy เนี่ยเป็น Academy ของสโมสรเวียงสะสุราษฎร์ซิตี้นะครับ ซึ่งเราได้ทำระดับของฟุตบอลไว้แบ่งแยกไว้สามระดับ ก็คือระดับ เด็กที่เป็น grassroots เลยตั้งแต่อายุ แปดถึงสิบสอง ปีนะครับ เราก็เซตไว้ว่าถ้าเราซ้อมในเรื่องของ เทคนิคแท็กติกเขาได้ การเคลื่อนที่เขาได้นะครับ แล้วก็ใส่เรื่องระเบียบวินัยไป เราก็จะไปสู่ step ที่สอง ก็คือที่อยู่ที่โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีสามบ้านนา ตรงนั้นก็จะเป็นโรงเรียนที่เซ็น เอ็ม โอ ยู ไว้กับสโมสรนะครับ ซึ่งเราจะมีเด็กตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก นะครับ แล้วก็หลังจาก step สองแล้วนะครับ เราก็หวังว่าเด็กที่อยู่ใน โครงการของ เอ็ม โอ ยู เนี่ยจะขึ้นไปสู่ในระดับ ที สาม บอลอาชีพได้ครับ
สำหรับวิธีการสอนลูกที่เหมาะสมกับการเล่นกีฬาแต่ละประเภทนั้น พ่อแม่มีส่วนในการส่งเสริมให้เด็กลองทำในสิ่งต่างๆ ให้เริ่มรู้สึกอยากที่จะเล่น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ สร้างแรงจูงใจให้กับเด็ก เช่น ให้รางวัล ให้คำชม รอยยิ้ม อ้อมกอด เพื่อเสริมแรงบวก ลองให้ลูกตั้งเป้าหมาย ทำให้ลูกเริ่มมีความมั่นใจในตนเองมากยิ่งขึ้น
จุดเริ่มต้นนี่เมื่อก่อนนี่โชกุนนี่หลังจากโควิดผ่านมานี่การเรียนนี่ไม่ได้เรื่องแล้วก็ติดโทรศัพท์ติดเกมโทรศัพท์อย่างหนัก ทีนี้นี่ผมนี่ ก็เลยเดินผ่านสนามแล้วก็เจอเจอกับคุณสุประชัยฤทธิสมาน หรือลุงบ่าว ทีนี้นี่ผมว่าแต่ว่าโชกุนเนื่องจากว่าตอนนั้นนั่นสิบเอ็ดปีเด็กใหญ่พอเป็นเด็กใหญ่เนี่ยผมก็มาคุยกับกับลุงบ่าว ลุงบ่าวบอกว่าไม่เป็นไรขอมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีวินัยในการฝึกซ้อมโอกาสในเรียนทันกันได้ พอพอลูกชายเข้ามาเนี่ยก็ก็เขาก็แรกๆเขาก็ ไม่เคยสัมผัสบอลมาก่อนไม่เคยเล่นกีฬาเลยมาก่อนเขาก็อาจจะรู้สึกไม่ชอบ แต่เพราะความที่ว่า ก็มีโค้ช แล้วก็ทีมงานของลุงบ่าวเนี่ยก็ช่วยเพราะว่าเพราะว่าให้เด็กเข้าใจทีนี้พอเด็กเข้าใจแล้วนี่มันเกิดความรักความชอบ แล้วอย่างหนึ่งที่มาที่เนี่ย ก็คือไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็เป็นความคิดที่แปลกมากตรงที่ว่าการทำ นักกีฬาหรือการทำการทำสนามฟุตบอลของตรงนี้ครับลุงบ่าวเนี่ย ก็คือจะมีความคิดที่แปลกตรงที่ว่าให้กีฬาให้เด็กสนใจกีฬาควบคู่ไปกับการศึกษาซึ่งซึ่งมันแทบจะไม่มี ที่แตกต่างคือตอนนี้ครับโชกุนครับจะรักกีฬาจะรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็การเรียนดีขึ้น จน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 ผมนี่ทึ่งครับงงว่าเป็นไปได้ยังไงครับที่ว่าสามารถที่ กีฬากับการศึกษานี่มาคู่กันแล้วนี่มันมันจะเกิดผลดีขนาดนี้ครับ
สำหรับการพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กๆ เพื่อช่วยให้สามารถพัฒนาความสามารถและศักยภาพได้อย่างเต็มที่ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพและมีความรู้รอบด้านในอนาคต พ่อแม่จึงมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการเรียนรู้ การพัฒนาและสร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กในทุกมิติอย่างครบถ้วน ซึ่งมุ่งหวังการกระตุ้นการมีส่วนร่วมของลูกๆในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกาย อารมณ์ คุณธรรมจริยธรรม จิตใจและจิตวิญญาณอย่างเหมาะสม จึงเป็นส่วนสำคัญในการเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นต่างๆ ให้สามารถรับมือได้กับปัญหาและอยู่รอดในทุกวิกฤต เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว
อ่าถ้าถ้าท่านได้ ดูรายการนี้ ท่านเห็นว่าจุดนี้เป็นจุดที่พัฒนาลูกท่านได้มาครับแต่ท่านต้องรับกติกาที่นี่ได้ก่อนถ้าท่านรับได้ท่านเข้ามาผมไม่ปิดกั้นคนไหนแต่ต้องท่านรับกติกาให้ได้ก่อนว่าคุณมาเพื่ออะไร คุณมาพัฒนาลูกหรือคุณมาเพื่อมีความสุขกับลูกมันมีสองแนวทางแนวทางหนึ่งคือเล่นเด็กเล่นเพื่อความสนุกเราไม่ว่ากัน แต่เด็กเล่นเพื่ออยู่ในชุดพัฒนาคุณต้องอยู่ในกติกาเราไว้ได้ก่อนคุณทำได้ไหมถ้าคุณทำได้คุณมาครับครับผม
คุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับ มาเห็นฝีไม้ลายมือของน้องๆ ผู้ฝึกสอนทีมตะพัดอะคาเดมี่รวมถึงน้องๆทุกคนและผู้ฝึกสอนเนี่ยครับมีความตั้งอกตั้งใจในการฝึกซ้อมเป็นอย่างมาก ซึ่งในแต่ละวันนะครับคุณผู้ชมครับก็จะใช้เวลาช่วงนี้แหละครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาในการฝึกซ้อม เพื่อมุ่งหวังที่สิ่งที่ฝันเอาไว้นั่นก็คือเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงในระดับชาติ เป็นนักฟุตบอลทีมชาติ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเหนือสิ่งอื่นใดครับคุณผู้ชมครับทำชื่อเสียงให้กับคุณพ่อคุณแม่ สร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเขาด้วย วันนี้มุมข่าวเยาวชนเวลาหมดลงแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอกาสหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ